คุณอยากได้รถตู้ปีเก่านะครับผมตั้งงบไว้เท่าไหร่เดี๋ยวคุณฟังในคลิปนี้ก่อนนะครับกับรถตู้ปีใหม่ๆคันนี้เป็นตัวของ commuter สามจุดศูนย์ ได้ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาเกียร์ธรรมดานะครับผมสภาพรอบคันคือสวยงามเบาะด้านในเป็นเบาะหนังสามแถวขนาดใหญ่นะครับผมนั่งกันไปแบบสบายๆเลยนะครับที่สำคัญนะครับรับประกันหลังการขายของเราก็มีให้นะครับเอาละนะครับผมมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับไปชมในส่วนของด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างรับประกันรับรองได้เลยครับผมว่าปี สิบเจ็ด คันนี้จะทำให้คุณตัดสินใจได้อย่างแน่นอนครับป่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับเบาะด้านในใหญ่สวยสะอาดด้านหน้าพร้อมใช้นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ก็ตรงนี้ก็ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมเป็นไงสวยไหมคันนี้แล้วก็ไฮไลท์ก็คือพวกผ้าหลังคาหรืออะไรต่างๆก็ยังเป็นรถเดิมนะครับผมสวยสนิทนะรอยคราบรอยสกปรกนะครับผมรอยยับของตัวสักหลาดนี้แทบไม่เห็นเลยคุณผู้ชมนะถือว่าเป็นรถที่ดูสดมากนะครับผมถ้าเทียบกับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมานะครับใครที่มองหารถตู้ใช้งานอยู่ทั้งสีเทาหรือสีขาวเน้นปีใหม่ๆราคาเบาๆนะครับผมที่เรทผ่อนนี้เท่ากับปีเก่าที่คุณกำลัง search หาข้อมูลอยู่เลยเนี่ยมาได้เลยครับที่โตโต้คาร์ของเราครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูราคารับประกันเลยครับว่าตัดสินใจได้ไม่ยากจริงๆสวยงามแบบนี้อยากให้มาทดลองขับอยากให้มาฟังข้อเสนอของเรานะครับไปเดี๋ยวไปดูราคากันครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะย้ำอีกทีคันนี้หกเก้าเก้าครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมโอ้โหลองเทียบราคาลองเทียบรุ่นดูได้เลยนะครับ ประหยัดไปมากเลยทีเดียวนะครับใครที่กำลังมองหาพวกรถปีเก่าอยู่ขยับมาปี สิบเจ็ด ดีกว่านะครับเรทผ่อนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผมทักกันมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด จะผ่อนรถแพงๆปีเก่าๆไปทำไมครับผมคันนี้ดีกว่า